ออนไลน์สายมู ดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม และพี่เอื้องสารินีปัญญารชุน วันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูนะครับ คนวันอาทิตย์จะเป็นยังไง ได้ไพ่แฮงแมน แปดถ้วย ราชินีถ้วย สเตน หกดาบ ช่วงนี้ครับ ยังคงเกี่ยวข้องกับปัญหาแฮงแมนแปดถ้วย ความกังวลใจในเรื่องของการงาน การติดต่อธุรกิจทำสิ่งใดต้องใช้ความใจเย็นครับ หกดาบ สเตน รอเวลา ช่วงนี้ปัญหาการเงินการทองการใช้จ่าย มันตกในตำแหน่งแฮงแมน เสียเงินค่าซ่อมค่าใช้จ่าย หรือการเงินการทองรวมถึงการงานไม่เป็นไปดั่งที่ตั้งใจหรือคิด อาจจะต้องมีเรื่องของกู้แบงก์ กู้ธนาคาร กดบัตรเครดิต หรือการงานที่จะต้องซ่อมแซมปรับปรุง หรือการรอเวลา บางทีมันจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง การเซ็นสัญญา การติดต่อเอกสารสิ่งต่างๆในช่วงนี้จะต้องมีเรื่องของเสียเงินที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ ซ่อมแซมปรับปรุง เปลี่ยนพรบแก้ไขสิ่งต่างๆนี่แหละครับ แฮงแมนแปดถ้วยถ้าขึ้นมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างแต่จะผ่านไปได้ครับ สเตนกับหกดาบ การเวลา เรื่องของโชคลาภครับ ช่วงนี้เดินทางไปไหน ลองมองสังเกต รถป้ายแดงคันแรกที่มองเห็นบนท้องถนนนะครับ เพราะตอนนี้ต้องพึ่งพาอาศัยดวงคนอื่นนะครับ โดยเฉพาะรถยานพาหนะป้ายแดงจำตัวเลขไว้ให้ดี นำมาเสี่ยงโชคนำมาซื้อลอตเตอรี่ได้ครับ ในเรื่องของความรักครอบครัวครับ แฮงแมนแปดถ้วย ความกังวลใจร่วมทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อมีปัญหาอย่ารีบร้อนครับ ใช้การเวลานี่แหละครับ ไพ่หกดาบขึ้นมาดีตรงนี้ครับ การเวลาจะเป็นสิ่งคลี่คลายปัญหาทุกเรื่อง บางทีมันเกิดจากความฟุ้งซ่านคิดมากกังวลใจ ยิ่งมีไพ่สเตน ความฉลาด ความละเอียด ความฉลาดก็สร้างปัญหาได้เหมือนกัน เขาเรียกว่าขี้ระแวง กังวลใจ แต่เมื่อหกดาบขึ้นมา การเวลาจะคลี่คลายทุกเรื่องครับ คนโสดครับ ช่วงนี้เดินทางไปไหน โดยเฉพาะสถานที่ติดน้ำติดทะเล มักจะพบรักกับผู้ใหญ่แฮงแมนแปดถ้วยนี่ก็เรียกว่าคนอายุมากกว่า เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะครับ หรือบางคนลูกติดนั่นแหละครับ หกดาบแฮงแมนแปดถ้วย พ่อไม้แม่ไม้ลูกติดนี่จะเป็นเนื้อคู่ของคนโสด สำหรับสุขภาพครับ เดินทางไปไหนช่วงนี้ระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ อากาศ ไอ มีเสมหะ เจ็บคอ จะได้ทานยาหาหมอแหงแผงแปะตุ้ยขึ้นมาแล้ว ต้องดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษมิฉะนั้นจะเจ็บป่วยได้ง่าย ทานน้ำอุ่น จิบน้ำสิ่งต่างๆ จะช่วยทำให้ชุ่มคอ เพราะว่าปัจจุบันนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก เราก็จะต้องระมัดระวังหรือทำการบ้านไว้ก่อน และการทำบุญมักจะต้องเกี่ยวข้องกับทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนพิการจะดีนะครับ สำหรับใครที่มีดวงเจอปัญหาไปใช้บุญเติมบุญจะดีที่สุดครับ